สวัสดีครับนี่พลอยหมกขลอนะครับเกษตรกรที่รอและเท่ที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ครับเนาะอ่ะวันนี้ที่จริงอ่ะผมได้ออเดอร์มาจากลูกค้า หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับแต่ว่าผมบ่ว่างครับเนาะอ่ะก็พอดีผมไว้ตัดทิ้งว่าเจ้าของครับลูกค้าก็เลยโทรมาครับอยากได้หญ้าอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็บ่ายสามกว่าก็พอดีแล้วเฮ้ยตัด ก็สิใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงครึ่งครับเนาะอ่ะจากบ่ายสามครึ่งกับบ่ายสี่ครึ่ง อ่ะประมาณจักห้าโมงครับผมอ่ะ ประมาณจักห้าโมงก็กว่านะครับก็สิแล้วนะครับในการที่คือเขาเฮ็ด งานอยู่ประมาณจักสองชั่วโมงครับตีเลยครับสองชั่วโมงต่างนั่งพักหนึ่งนั่งอยู่ครับอ่ะบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงก็ห้าโมงกว่านะครับเนาะอ่ะก็อยู่ที่สองชั่วโมงครับอ่าต่อสองชั่วโมงก็นั่งเรียนไปนำนะครับสองชั่วโมงก็สิได้เงินอยู่ ที่พัน บาทนะครับพันบาทก็ตกชั่วโมงละห้าร้อยหกร้อยนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ สองสามชั่วโมงมื้อนึงเขาก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เทคนิคของเกษตรกรนะครับแต่เกษตรกรต้องตีมูลค่าของหลายจังหน่อยอันนี้ผมตัดก็ตัดให้เบิ่งครับข้างหลังคือหญ้านี่เปียแคะนะครับหญ้านี่เปียผมมีตัด บ่โดนครับผมในการตัดผมก็ใช้อุปกรณ์คือมีดนะครับมีดเขากริบเลยครับผมอ่ะแต่ว่าตัดหลายจนเขียวมันบิน <laughs> สวัสดีครับพี่ราศีครับผมวันนี้ตัดหญ้าลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าโทรมาสองสามเจ้าแล้วครับแต่ผมว่าผมบ่ว่างครับผมกับพอดีมาอยู่สวนพอดีนะครับก็เลยว่างได้ตัดให้ลูกค้านะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ่ะ อันนี้หญ้านี่เปียแคะนะครับแล้วก็ตัดแบบนี้นะครับผมอ่ะ ก้างขาวของกวนนะครับปฏิบัติทำ ก้างขาวแบบนี้ครับชั่วแบบนี้นะครับอ่ะเอาขยับเข้ามาแบบนี้นะครับ เขาขายที่สามมัดร้อยนะครับเขาขายใหญ่อยู่ที่สามมัดร้อยนะครับอันนี้เจ้าอีกกองหนึ่งกะ กองหนึ่งกะสิได้เป็น กองหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม พี่ทรายผมครับพี่ทรายโทรมา แบบนี้ โอเคนะครับ อันนี้เขาก็สิได้ กองนี้ก็ถือว่าเป็นเงินสามสิบกว่าบาทนะครับวันนี้จ้าน้องแนนอ่ะ จับจอบนะครับจับจอบวัฒนันนะครับเมื่อสีด้านนะครับอ่ะ อันนี้เขาตัดเมื่อกี้เขาได้เงินร้อยหนึ่งครับเนาะตัดต่อไปครับผม เมื่อโดนครับเมื่อโดนครับตัดง่ายๆครับผมสบาย ระหว่างตัดเรากระไดหญ้าไปน้ำนะครับผมเออร้องเพลงไปน้ำยังดีครับผมบ่เมื่อย ชิวๆครับชิวๆ ชิว หญ้าเขากอใหญ่นะครับมาตัดข้าวเดียวครับก็พอครับผม ขันหญ้าบ่งามก็ตัดทั่วที่ได้นะครับ อันนี้เขาได้อีกกองหนึ่ง กับประมาณนี้นะครับอันนี้คือเขาตัดหญ้าลูกค้านะครับลูกค้าสั่งอยู่ที่พันหนึ่งนะครับเขาก็ใช้เวลาโดนในการ ตัดนะครับสวัสดีครับ เสียกิจครับผมอ่านี่ครับตัดง่ายๆสบายๆนะครับเดี๋ยวสิขยับไปหันจักหน่อยนะครับมันจะสิเบิ่งใกล้ๆนะครับจะสิเห็นย้ำตัด ว่าไปว่าไปกับเมื่อยนะครับ นึงครับผมว่าไปว่าไปกับเมื่อยไปน้ำนะครับผม ว่าไปว่าไปกับเมื่อยไปน้ำนะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวตัดให้เบิ่งนะครับวันนี้ก่อนนี้นะครับผม เขาควรสิได้หญ้าไปน้ำนะครับ อันนี้กอใหญ่นะครับเขาอยู่นอกเขาจะกอใหญ่หน่อยครับผมอ่ะเวลาตัดข้างเขาของฟวนครับ อืม หญ้าป้านี่เขาปลูกมาแล้วสี่ปีกว่านะครับเขาไม่ได้ปลูกใหม่นะครับ เขามีหน้าที่ตัดขายอย่างเดียวครับผม ก็ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยได้หญ้านะครับ ได้หญ้าออกจากหญ้าครับผม ข้อดีของเขาคือเขาบ่ค่อยยุ่งเกี่ยวผู้ใดปานใดนะครับ เขากับพอได้เงินนะครับประมาณนี้ จักหน่อยครับผมเพิ่นได้พอปานใด อันนี้ก็ถือว่าได้มัดหนึ่งนะครับผมได้ได้ก้อนหนึ่งแล้ว เขาก็ใช้เวลาบ่โดนครับเขาก็ได้เงินนะครับเนาะ <laughs> อย่างงามครับขอบคุณหลายๆครับผมกทมฝนตกอันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับเนาะ <laughs> บดก้างขาวกวนๆครับบ่ต้องซีเรียสครับผมตัดข้าวเดียวครับผม ชั่ว ชั่ว แบบนี้เลยครับซิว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  ซิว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  โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ เฮ็ดงานประมาณสักเจ็ดแปดนาทีนะครับเมื่อกี้ก็ สวัสดีครับพี่สำเนียงครับผมอ่ะเมื่อกี้นับเบื้องแล้วก็ได้เงินสองร้อยนะครับได้เงินสองร้อยแล้ว หายใจตดท่านในเหม็นนะครับตดท่านในเหม็นก็ได้เงินสองร้อยนะครับ ตดท่านในเหม็นนะครับตดยังถือกินดีๆครับผม เมื่อกี้ลองตดเบิ้งนะครับเมื่อกี้ลองตดเบิ้งกะ ก็ถือกินพอดีนะครับแต่ว่ากินกับท่านในละเหยนะครับเขาก็ได้เงินสองร้อยบาทนะครับเนาะอ่ะอันนี้คือข้อดีของการปลูกหญ้าขายนะครับตดตึ๊ดข้าวเดียวเขาตัดปั๊บปั๊บท่านในเหม็นนะครับอ่ะเขาก็ได้เงินสุดยอดครับผมเรื่องการตดนะครับเดี๋ยวขยับไปใกล้ๆจักหน่อยนะโทษทีครับขยับเข้าไปอีกครับขยับไปอีกขยับไปอีก ตัดแล้วบ่มีหมู่เว้ามันก็บ่เป็นตะเบิ่งครับเนาะอ่ะ ตัดแล้ว ตัดแล้วบ่มีคนเบิ่งมันก็บ่มันนะครับนะ <laughs> งามขายขายที่สามมัดร้อยนะครับอ่าเมืองบุรีรัมย์ชัดเจนครับโอ้โอเคครับผมเดี๋ยวตัดให้เบิ่งอีกครับผมอ่ะอันนี้ง่ายๆนะผมก็ได้หญ้าไปน้ำครับอ่ะได้หญ้าวัชพืชไปน้ำนะครับปั๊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 บแบบนี้ครับอ่ะเขาก็เอามือแบบนี้นะครับตัดชั่วชั่วแบบนี้ครับง่ายๆสบายสบายครับผมอ่ะ ซิวๆนะครับซิวๆ ชั่วแบบนี้ครับกอใหญ่ๆแบบนี้ครับอ่ะกะสิพอเร็วนะครับ ปกติแล้วสามกอกับพอนะครับ ขันกอน้อยก็จังบ่พอนะครับ ปกติกอใหญ่ก็สามกอนะครับ ขันเขาได้อายุแน่ก็สิข้าวเดียวนะครับนะแบบนี้ครับ เขาได้อายุแน่ก็สิข้าวเดียว นี่คือกองหนึ่งครับเรียบร้อยครับกองหนึ่งครับผมง่ายบ่ครับผมเร็วเร็วบ่ครับผมอ่ะ นี่แหละครับ เฮ็ดงานเฮ็ดเราไปพร้อมเศร้าไปพร้อมนะครับมันสิเมื่อยครับผม <laughs> กินผัก มะขามต้น อ่ะโอเคนะครับเนาะ ผมกับสีเซิร์ฟให้เบิ้งซีเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จนะครับ ยามมื้อแลงจังสิไล่ไม้นะครับเนาะอ่ะผมขออนุญาตตัดง่ายลูกค้านะครับเดี๋ยวมันสิบ่แล้วนะครับค่าตะเว้านะครับมันสิบ่แล้ว กะเซิร์ฟให้เบิ้งนะครับเนาะ ซับนี่แหละครับผมเว้าหลายๆกะสิหาว่าคุย คันเขาว่าคุยกะสิหาว่ากินโปมนะครับเนาะอ่ะพอยมาคนรอแม่เลยกันครับผมขออนุญาต ตัดหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าสิบ่ทันลูกค้านะครับเพราะงานหลายนะครับงานหลาย สวัสดีครับพี่ก้อครับผมอ่ะ มาซ่านะครับผมเอาเงินก่อนนะพี่ก้อ อันนี้ก็ตัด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 กองไว้นะครับเดี๋ยวก็สิมัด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 แล้วกองไว้นะครับคันผมว่าอยู่ลูกค้าก็สิมาเอาเองครับลูกค้าก็สิย่อเองครับคันกรณีที่ผมอยู่ผมก็สิย่อซอยนะครับเนาะอ่ะแต่ว่าเงินสำหรับเงินก็ คันผมอยู่ผมก็สิได้เป็นเงินสดนะครับคันผมว่าอยู่ก็สิโอนเข้าบัญชีเมียนะครับเนาะโอ้ ลางเทื่อผมก็ต้องอยู่นะครับมีโอกาส สิพยายามเอายินดีต้อนรับครับพี่สำเนียงครับผมโอเคครับพ่อมาคนรอมาแล้วกันครับผมสวัสดีครับ